สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์วันนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ เขาก็จะมี คำศัพท์นะคะที่ใช้เรียกแทนกิริยาท่าทางในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจีบการตั้งวงนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานนะคะ ให้เราสามารถนำไปปฏิบัติหรือประกอบท่าทางในการร่ายรำได้ถูกต้องนะคะ และสวยงามนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานในการรำที่ดีนะคะ ในส่วนของวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอดีๆนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้รับชมนะคะ ไปชมคลิปวิดีโอกันค่ะ
นาฏยศัพท์ก็หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกริยาท่าทางในการฝึกหัด หรือการแสดงนาฏศิลป์ไทย ส่วนนาฏยศัพท์จะเป็นท่าพื้นฐานอย่างหนึ่งที่เราสามารถฝึกหัด แล้วนำมาประกอบกัน หรือประดิษฐ์ขึ้นเป็นท่ารำได้ ซึ่ง นาฏยศัพท์ที่ควรฝึกหัดจะมีดังนี้ค่ะ เราจะมาทบทวนท่าทั้งสี่ท่ากันนะคะ สรุปท่าทางนาฏยศัพท์ทั้งสี่ท่าเริ่มตั้งแต่ 1. ท่าประเท้า 2. ท่ายกเท้า 3. ท่าจีบหลัง 4. ท่าฉายมือ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนท่านาฏยศัพท์ทั้งสี่ท่าให้นักเรียนดูอีกครั้งนะคะ 1. ท่าประเท้า 2. ท่ายกเท้า 3. ท่าจีบหลัง 4. ท่าฉายมือ
นะคะสำหรับท่าทางนาฏยศัพท์ของเรานะคะเขาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ท่านะ 4ท่าใช่ไหมท่าประเท้า ท่ายกเท้าท่าจีบหลังแล้วก็ท่าฉายมือทั้งหมด4ท่านี้เขาจะมีตัวพระกับตัวนางด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีตัวพระกับตัวนางเข้าไปด้วย นะคะตัวพระก็จะแสดงถึงผู้ชายนั่นเองนะคะส่วนตัวนางเขาก็จะแสดงเป็น ผู้หญิงนั่นเองนะคะก็จะมีลักษณะท่าทางที่ แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงการจีบการอะไรแบบนี้ของเขาก็จะมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างกันออกไปนะคะในส่วนของ กิจกรรมวันนี้งานในวันนี้นะคะให้เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่112นะคะหน้า112ให้เด็กๆตอบคำถาม นำข้อความนำชื่อเรียกของท่านาฏศิลป์มาใส่ให้มันสัมพันธ์กับรูปภาพนะคะง่ายๆแค่นี้เองนะคะให้เด็กๆลองทำแล้วก็อย่าลืมนะคะฝึกปฏิบัติท่ารำให้คุณครูด้วยเดี๋ยวไว้ มีเปิดภาคเรียนนะคะ เราได้มาเจอกัน เดี๋ยวคุณครูจะฝึกปฏิบัติให้เด็กๆอีกรอบนะคะในส่วนของวันนี้นะคะอย่าลืมทำงานให้คุณครูส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะหน้าที่112นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ